สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่XeroNightนะฮะตอนนี้เราอยู่ในเกม xshot ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดซะเป็นช่องตัวเองเลย เดี๋ยว
ครับครับผม
กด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 แล้ว โอเคครับผม
คุณกด subscribe ด้วยนะ
ก็ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเฟียร์ตำนานกันนะฮะก็เล่นกับน้องๆใน clan นะครับผมก็ลืมลืมบอกนะครับว่าเปลี่ยนชื่อ clan กันนะฮะเป็น
เล่นด่านอะไรวะเนี่ย
Instinct นะฮะแปลว่าสัญชาตญาณนะครับ
ผมไปละ
ก็ไปไหนล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไหน ใครมีปืนอะไรให้เล่นพี่ไม่มีปืนจะเล่นแล้วนะเว้ย
พักแล้วพี่
ให้ให้พี่ระเบิดป้าไทม์หรือว่าหรือว่าให้พี่ยิงช่วย ยังไง
แล้วแต่
ให้พี่ระเบิดเลยกัน
ผมก็เบอร์สองคนนี้เลยนะ
เออเดี๋ยวพี่ระเบิดเอง
มาเอาปืนมาเอาปืนมาเอาปืน ลงมาเอาปืนได้ไหม
Thank you my friend
เฮ้ยพี่กดบั๊กไม่ติดว่ะ
อย่า
ไอ้ยอาอาอามาเอาปืนได้เปล่าลงมาเอาปืนได้เปล่า อามาเอาปืนเอาปืนเอาปืน
เฮ้ยไทม์ไทม์
เอาปืนก่อน
ไทม์ไทม์ปืนไหมพี่ไหมพี่กดบั๊กไม่ติดว่ะ
ไหนอ่ะปืนไหนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่ข้างบนแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ลงไปเดี๋ยวพี่ขอเสียงเกมลงก่อน
ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างบน
โอ้ย
แม่งไม่ติดว่ะ
ปรับ
โทษที
ปรับ ปรับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ยิงเองก็ได้เดี๋ยวพี่ยิงเองก็ได้
ปรับ
บักปืนให้หมดเลยนะเดี๋ยวถามบัก
โอเค เมื่อกี้มันกดไม่ติดว่ะมันกด เอฟ หนึ่ง อะไรไม่ติดอ่ะเดี๋ยวพี่ลองกดใหม่ก่อน
อุ้ยเกือบนึกว่าต้องตาย ไม่ ไม่ยุ่งกับฉัน
เฮ้ยไทม์พี่กดท่าไม่ได้ว่ะไทม์ทำไมวะ
เป็นไรนะ
รอ
กดพลาดหรือเปล่า
พี่กดท่าไม่ได้ว่ะ
พี่ก็กด เอฟ หนึ่ง รอเลย แล้วก็พอเหลือหนึ่งวิก็กดเลขสาม
เนี่ยพี่กดไม่ได้อ๋อพี่รู้แล้วทำไม แม่ง เอฟ หนึ่ง แม่งเป็นกดแคปหน้าจอในไอ้นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปปรับก่อนเดี๋ยวพี่ไปปรับในโปรแกรมนั่นก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอขึ้นข้างบนก่อน โอ้โหลืมครับว่า เอฟ หนึ่ง มันเป็นปุ่ม capture ของโปรแกรมอัดนะครับผม
โอ้ my god
ก็แบบในความโง่ของตัวเอง
สวัสดีครับคุณบอสครับ
ว่าไงครับ
ดาวผัดดาวแดงอะไรดีครับ
เอาทุยอะไรวะ
ไปถามถึงบอสไม่ใช่ถามพี่
อะไร
เออถามบอสสองตัวเลย
ยิงมันยิงมันยิง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบอกเอาแป๊บเดียวจบเอาแบบพันนาทีจบ
แป๊บเดียวจบใช่ไหมได้
ได้ได้ได้
พันนาทีจบ
ช่วย เฮ้ยอย่าอย่า
เล่นอะไรกันเนี่ย
อย่าระเบิดอย่าระเบิดปลาที่ช่วย
เล่นตำนาน อัดคลิปอยู่เฮ้ย <laughs>
ทำเวลา
ใครขำวะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้
ให้เครดิต
อุ้ยชิตกใจหมด
อือ
อยู่ๆโผล่ตรงหน้าไอ้บ้า
ยิงบอลให้ตาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเคมาละแม่ง เมื่อกี้ไปปรับอันนี้มา
อัด
โอเคครับผมก็ต่อต่อต่อมายิงต่อกัน
อัดมาเหอะ
บาสเอารูปอะไรขึ้นเนี่ย
ก็รูปรูปเขาเอาขึ้นกันทั้งแคนโอ้โห เขาขึ้นกันทั้งแคนอะ
มันคือคืออะไร
มัน มันมันมันคืออะไรไม่รู้
รูปคู่ครับ
อืมรูปก็ส่งให้แอลขึ้นเออ
รูปนี้แหละ ดีแล้ว
พี่บาสเป็นคนเลือกนะผมไม่เกี่ยว
อ้าว
เอาแล้วจริงเหรอผมบอกให้พี่บาสเลือก
ใช้ยิงใช้
แป๊บนึง
อ้าวทำไมใช้ปืนนี้ ไอเอ็กมันไม่ค่อยดีเลยว่ะ
พร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
เอ็กมันช้า
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานละเออ
มันเก่าเกินว่ะ
มันมันมันบอกแค่ของเก่า
แล้วที่พี่ยังอ่านหรือว่า
พี่ยังอัดอยู่
แล้วก็
พี่สาย
เอาเหรอ
ก่อนนะก่อน
พี่สายนี้อยู่แล้วน้อง เฮ้ยพี่มันแหลกว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระตุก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  หน้าน้ำแข็งนี่ขึ้นเลย ยิงฮะยิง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  สามัคคีกันแล้วกันนะยิงอยู่ที่เดียวกัน
โอ้
<laughs>
โชคดีที่ซุปเลือดเยอะ
เอ้ยช่วยกันยิงเยอะๆมัน มันก็ตายเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้ยิงแบบ
เออเฮ้ยตัง
โอ้ยโอ้โหเต็มหน้า มันจะออฟเดตไหม
ไม่โดนนะ พี่ทำกันให้
มันจะออฟเดตละมันจะออฟเดตละนั่นไง Fear of Death
ไม่แม่งตายเร็วว่ะอันนี้สาระ
เร็วเร็วเร็ว เร็วดิเนี่ย อี เอ็กซ์ ช่วยยิงช่วยกันตั้งเยอะ โอ้ยอุ้ยน่าสะบัดน่าสะบัดอุ้ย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  ไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเว้ยไม่กลัวกูล้อเล่นกูล้อเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวลบก่อน <laughs> เดี๋ยวตายยังไม่มีปืน
โอ้ยตรงนี้ไม่โดนเลยเว้ย
ตุ้ม
เฮ้ยเราใช้ประมาณเวลาหกนาที
เอ้ยแล้วใครยิงลูกน้องอ่ะ
มันมีคนปาให้อยู่ไหมเนี่ย
เออใครบักระเบิดไว้อ่ะไออ้นอ่ะ
แม็กไอไอทีปาได้ป่ะเนี่ย
ไอทีได้บักเออเออเออไอทีมัน ทีทีปาระเบิดให้หน่อยนะ บักระเบิดไว้ยังที
บอกว่าจะปาแล้ว
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันออฟเดตอีกรอบนะ หรือไม่ก็เอาหรือมันเรียกลูกเรียกแล้วอ่ะ เอาเลยเอาเลย เรายิงเรายิงบอสไปเดี๋ยวให้ทีปาเอา เดี๋ยวให้ทียิงเอา ทีเก็บลูกให้หน่อยที
ลูกอะไร
ลูกมันอะ
โอ้ยยิงเลี้ยงมาเวียนหัวว่ะมันแบบ
ยิง <laughs> เออมันมันมัน
ขึ้นอย่าง
มันน่าใสๆอ่ะมันแบบตึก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 
แล้วทำบัฟ skill ได้ไงแบบยิงยิงยิงอย่างเดียวเลย
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันตัวอะไรมาวะ
โอ้ยกระตุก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 
โอ้โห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 
กระตุกกระตุกกระตุก ยิงบอสกันไปเลยฮะ
จัดการลูกน้องมันไป
อ่าเนี่ยจัดการให้โย
ไฟฟ้าระเบิดเลย
ยังไงก็จบยังไงก็จบยังไงก็ไม่รอดบอสอะบอกเลยตำนานกับเมื่อก่อนกับตอนนี้มันต่างกัน
เร็วอยู่นะ
เออโคตรเร็วอะเจ็ดเจ็ดนาทีเองไม่น่าเกินเจ็ดนาทีอะอ่ะอีกสามสิบวิอะดิ ตายไม่ตาย
ถ้าเกิดมีระเบิดรีโมทเร็วกว่านี้นะ
ตายไม่ตาย เรียบร้อย
อ๋อไม่ได้ได้พี่บาส
พี่ได้บอส <laughs> พี่กด
มีอะไรครับ
พี่กด Z ไงพี่พี่กด Z ไง
มีอะไรพี่บาส
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพ
บาสใจีร้าย
่ลงไอ้นี่กันอยู่ไงพี่ลงตำนานพี่ว่าจะชวนเองมาลงไง
บาสใจร้าย
เออ <laughs> ระดับพี่นะระดับโหด
เฮ้ยได้ที่หนึ่ง
อีกรอบนะอีกรอบ
โอเคอีกรอบได้อยู่อีกรอบ
พี่
ผม
ส่งเปิดช่อง
มา ปืนมา
ไป
เอ้ยโอ้ชิตไม่เอาเรนโบว์มาก็ได้วะเรนโบว์แรงวะ เฮ้ยเรนโบว์ก็แรงนี่ว่ะแต่เอา เอ็กซ์ มาดีกว่า
แย่แย่ต่อหน้าเลย
เอ็กซ์ อยู่ไหนวะ
เช็คผมอยู่ที่ผมเนี่ย
นี่เจอละ
แย่ต่อหน้าพี่บาส
เฮ้ยมาเอาดิเอาเฮ้ยมาเอาดิแล้วเนี่ย
นี่ไงอยู่นี่ อีกอันหนึ่ง
ไปมาปืนนี้ดิ เอาเยส
ไปแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไม่เรนโบว์แม่งแรงนะ
แรงดิ แรงอยู่นะเรนโบว์อะ
อยากอยากลองไว้ไทเกอร์มันจะเท่าไหร่
ไวไทเกอร์
ไวเทเกอร์แรงพี่
แรงอยู่แต่ว่ามันน่าจะช้าเพราะมันออกแค่เม็ดเดียวอะ
แรงแล้วก็กระสุนเยอะ
ใช่ แต่พี่หล่อมากที ครับ
ไม่หมดดีกว่านี่ยังถ่ายอยู่ใช่ไหม
ถ่ายอยู่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทีไม่ช่วยพี่เลยโอ้ดูดิ
เอาถ้าผมช่วยพี่ก็ฆ่าตายไปแล้ว
<laughs> เออเอามันลูกเอามัน โอ้ยเร็ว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 เอาทำเวลาทำเวลาทำเวลาแล้วทำเวลา
เอ๊
เรียบร้อย
ไทเกอร์แรงนะเว้ย
ช่วยทำช่วยทำ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายตาย
เราแทงให้เราแทงให้
เออ อือเก็บไปหนึ่ง เรียบร้อย อ่าอ่าอ่าอยู่เนี่ยแหละ
ใครปลาอะไรวะเนี่ย
มีคนปาแฟดนะ
ใครมันปลาแฟดวะโอ้โหเกือบตาย
ไอ้ทามามี ไอ้ทามามีแฟด
พี่ทำปลาทำไมเลือดผมเหลือสิบห้าเลยเมื่อกี้
มันคือการกลั่นแกล้งเลย
กัดแกล้งใช่ไหมพี่
<laughs> ดีนะกูไม่โดน แม่งนกเต็มหน้าเลยโอ้โหนี่ไง
แกล้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวดี
กัดแกล้งใช่ไหมพี่
ดีนะมันโดนแบบจางๆโอ้โห
ดีนะเฮ้ยมันไม่โด ไว้ที่หันหลังเหรอ
โอ้
ดูตัวเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตาหน้าตาหน้า
ตายด้วยน้ำมือพี่แน่นอนไอ้ตัวเนี้ยดู ตายมึงตายอะไรวะใครลัดโอ้ยอ้นลัดว่ะอะไรวะ โอ้ยอ้นลัดหมดเลย
โอ้ไม่พอล้านกู้เลย
โอ้ย
ทำไมเป็นคนละยำอย่างเนี้ย
ดิวช่วยก่อนได้ป่ะเดี๋ยวขึ้นไปเอานิวเคลียร์
เออได้ จะบักนิวเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอกหูแตกนะเว้ย
มามาช่วยยิงเลยช่วยยิงเลย
เดี๋ยวผมเคลียร์ลูกน้องให้
ใครมี skill ไว้นี่วะไอไอ
พี่บาสอย่ามาวิ่งบนดุเพราะหน้าผม
<laughs> เออ
ไม่มีน้ำแข็งเลย มีแต่มีแต่เนี่ย แยงมุม
โชคดีนะเนี่ยด่านเนี้ยมัน
เออเรียบร้อย
มันยังไงอ่ะ
สามนาทีว่ะเร็วกว่ารอบก่อนดีกว่า
มามามาเดี๋ยวทดสอบ ว่า เอ็ก ไอ้ว่านั่นไหนแรงกว่า
เอาจัดการ แว่พ่นไฟก่อน
เฮ้ยไวไทเกอร์แรงกว่าเนี่ย
กระสุนเยอะด้วยนะว่าแท็กเกอร์
อี เอ็กซ์ มันน่าสั่นอ่ะ ยิงแล้วเวียนหัว
เอ้ยจะเล่น อี เอ็ก หรือว่าไทเกอร์
ยิงยิงยิงพี่ว่า อี เอ็กซ์ ดีกว่าเพื่อเพื่อ
ได้หมดเลยอะ
อี เอ็กซ์ มันน่าจะเร็วกว่านะเชื่อพี่ดิ
เออ อี เอ็ก ก็ได้
ผมไม่ค่อยอยากเชื่อพี่อะ
อ้าว เสียใจนะเว้ยพี่ร้องไห้แป๊บนึง
ไม่รู้ว่ารักละรักรักไทเกอร์ ปะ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 
ทำไมมันต้อง White Tiger ด้วยวะพี่พี่อยากรู้ทำไมมันมันมันไม่ Red Tiger หรือว่า Blue ได Blue Tiger อะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้โห ลดทีละร้อยอ่ะ อี เอ็กซ์ ลดทีสี่สิบไฟ
เฮ้ยไม่ไม่มันออกหลายลูกไง
โอ้เหรอ
ใช่แล้วแต่พี่หล่อมาก
หรือว่าพลังโจมตีผมเยอะ
พลังโจมตีพี่เท่าไหร่สิบสองอะนะ
ใช่แต่ผมรอมากอ่ะ
<laughs> เอาไอ้มุกพี่ไปเล่นเนี่ยซื้อต่อพี่ยัง แฟบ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 ดูดูดูเสียงเวลาเอียงแฟบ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 
ผมซื้อลิขสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้ว บาทนี้ก็ฟาเดเลทนะ
ถ้าเกิดยัดกันโซเร็วกว่านี้ว่ะทามไม่ได้ยัดกัน
แฟบแฟบแฟบ กระโซมันมันจะแรงขึ้นหรือว่ามันจะสวยขึ้นอ่ะหรือว่ายังไงวะอยากรู้อ่ะ
มันจะสวยขึ้นมันไม่แรงขึ้น
แรงขึ้นแรงขึ้นแล้วไม่ให้สับไวอ่ะสับไวเจ็บเร็วยิง
อ๋อ โอ้ยโอ้ยมันมันอัปเดตป่ะ
ยืนนิ่งๆอ่ะ
ยิงนิ่งทำไมล่ะก็หลบดิ อ้าว
ไอ้คนพูด
<laughs> คนพูดตายว่ะ <laughs> ไอวีน้องทีผู้จากไป
อะไรน่ะช่วยผมดูด้วยนะ
อ่า
ทีไม่น่าทีไม่น่ารีบจากไปเลย
เดี๋ยวสิพี่
<laughs> ทีไปยืนที่เดิมดิเมื่อกี้ ทีจะรอดก็ได้นะใครจะไปรู้
โอ้ยนึกว่าบักไม่ได้
อ้อยอ้อยอ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอ้าวอ้าวไอ้บ้า
เอื้อ เรนโบว์ ที ทีเป็นอะไรทีเป็นลมแดดอะ
ไม่ไม่ไม่
เมื่อกี้ เมื่อกี้ยืนเฉยๆก็ตายทีเป็นอะไรอะ
เป็นลมหมา
ฮะ
เป็นลมหมา
คืออะไรวะลมหมา
ผมก็ไม่รู้ผมพูดไปงั้นแหละ
เฮ้ยพี่นี่เพียเพียเพียจิตกับเองจริง หกห้าแล้วเอ้ย
แต่ผมรอมาก
<laughs> กระเด็นเลยทีโดนยิงกระเด็นเลย อือ
มาเลยไอ้พวก
อือ ไอพวกลูกกระจอก
คนรวย
เฮ้ยโอ้ดิ
ตายไปหมดนะ
เต็มหน้าเลย
ต้องตายไปหมดตายตายมาตาย ตาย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 
ใจเย็นนี่ใจเย็น <laughs> ทำเสียงอาฆาตมากเลย
ตาย ตาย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 หมดตาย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 หมด
โอ้ยมันออกเยอะจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายหมดตายหมดตายหมด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาข้างหน้าข้างหลังมาหมดโอ้โหจังหวะนี้
ตายไปให้หม ด รู้จักคำว่าตายไหมฮะฮะไอ้มังกรเหี้ย
บอกไม่รู้
โอ้ยโทษครับจบคำหยาบ
double kill double kill โอ้ shit
ความจริงเราน่าจะแจกค้อนเลยนะมันจะได้แบบ
ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราช้าเหมือนเดิมอ่ะช้าเหมือนเดิมมั้ยเนี่ย
เออเหมือนเดิมเท่าเดิมเลยเนี่ย ว่าจะทำเวลาซะหน่อยโอ้โห เฮ้ยตัวอะไรมาวะ
ไอ้ที่มันปาระเบิด
เออถ้า
ผมตายไงพี่
เออถ้าไม่ตายเมื่อกี้ก็ปาระเบิดได้แล้วนั่นน่ะ โอ้ยหยุดยิงก่อนแป๊บนึง
รีบฆ่าเร็วผมผมล่อบอดให้อยู่เนี่ย
แป๊บนึงแม่งมาข้างบนแล้วน่ะ
มันมีบางตัวแล้ว
อ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยจะตายจะตายมองไม่เห็นเดี๋ยวใครปาอะไร
พี่ทำทำไมชอบพูดแบบนี้อ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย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 
<laughs> โดนบ้างล่ะ
โดนบ้างเป็นไงล่ะมึง
โดนบ้างล่ะพี่เป็นไงล่ะ
โอ้กลั่นแกล้งชาวบ้านชาวเมือง
นี่แหละแกล้งแต่พวกผม ผมก็มี อ๋อเลือดเยอะ
วิ่งหน้าสะบัดเลย
โอ้ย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 เดี๋ยวจะจบแล้วจะจบแล้ว
ไอ้อ้วน
ต้องหาหมอให้หน้าสะบัด
จะจบแล้ว ยิงมันยิงมันยิงมัน ไอ้บอสมังกร เฮ้ยตัวอะไรวะตกใจนึกว่าตัวอะไร เฮ้ยใครได้วะโอ้ไอ้ทาแม่ง โอ้โหอุตส่าห์กดแซดรอเลย เฮ้ย
skill บัฟเป็นไงล่ะ
แม็กแม็กมาหมดตอนสุดท้าย
เฮ้ยไม่กดหัวเราะไม่ได้เมื่อกี้โอ้ย
คนร้องไห้นะ
โอเคโอเค
ร้องไห้นะ
ลงเอ้ยไม่ใช่ดิจะวอต่อไม่ใช่เหรอ ใครเพิ่มเพื่อนมาวะเดี๋ยวไม่รับเว้ย
นี่พี่กดหยุดอัดหรือยัง
พี่อ่านจูนะพี่จะเปิดกล่อง โอเคเปิดกล่องกันมา
ได้เปิดมาโอ้โห
เอาสไลด์มาทำเพื่อเปิดกล่องปุ๊บ
โอ้โห เอาหน้าเอาเขามาทำมะเขือ
เอาหน้ามาทำไมไม่ได้ใช้มีอยู่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยวเราก็บวกวิ่ง
ได้ของฟรีเราต้องใช้คุ้ม
พอละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้แหละเฮ้ยทีปิดคลิปให้พี่หน่อยดิ
แต่ได้ของฟรีมาต้องใช้คุ้มนะฮะ
ทีเอ้ยทุยทีปิดคลิปให้พี่หน่อยดิ เร็วที
หยุดอัดยังพี่
ยังเนี่ยบอกให้ทีปิดคลิปให้พี่ ทีปิดคลิปให้พี่หน่อย
ครับ ปิดคลิปอะไร
ปิดคลิปให้พี่หน่อยเร็วเอาแบบเท่ๆเออแบบเท่ๆใช่
ปิดคลิป เท่ๆ ผมหล่อมากครับ
บายครับ